การติดตั้งระบบการวางท่อแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับบ้านที่น้ำประปาไหลไม่ค่อยแรงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำแล้วก็แนะนำระบบการทำงานของปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปั๊มน้ำของ Mitsubishi นะครับ เป็นปั๊มเหลี่ยม เป็นปั๊มออโต้นะครับ หลายๆท่านก็สงสัยว่าการติดตั้งปั๊มน้ำเนี่ยเราต้องการใช้สองระบบ เวลาปั๊มน้ำเสียเนี่ยเราสามารถใช้น้ำประปาได้ ระบบตรงนี้นะครับผมก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมา test การทำงานและมาไล่ระบบกันครับผม สังเกตนะครับตัวนี้อันนี้เป็นท่อน้ำจากประปานะครับในการติดตั้งจะใส่บอลวาล์วปิดเปิดนะครับ เพื่อความสะดวกเวลาซ่อมระบบน้ำเนี่ยเราก็ปิดตรงนี้เลย เราไม่ต้องไปปิดที่ประตูน้ำอาจจะไกลนะครับ ในการติดตั้งนะ จะมาเจอสามทางนะครับสามทางตรงนี้นะครับ จะแยกต่อไปเข้าตัวแท้งน้ำนี่นะครับ เป็นตัวเติมน้ำในแท้งน้ำให้เต็มนะครับแล้วก็จะใส่บอลวาล์วไว้หนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ปิดเปิดนะครับ เวลาซ่อมแซมระบบถังในแท้งนะครับ อันนี้เข้าไปในแท้งแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาสังเกตตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเช็ควาล์วนะครับ เช็ควาล์วเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือว่ามันจะยอมให้น้ำไหลผ่านได้ทางเดียวนะครับ ถ้าเราซื้อมาใหม่เนี่ยให้สังเกตนะครับ มันจะมีลูกศรนะครับ ลูกศรชี้ไปทางนี้นะครับ แสดงทิศทางการไหลของน้ำนะครับ น้ำจะไม่สามารถย้อนคืนมาได้นะครับนี่ผ่านเช็ควาล์วหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ก็ ต่อเข้าไปใช้งานในบ้านเลยนะครับ ท่อนี้นะ นี่นะครับ ทีนี้ จากแทงน้ำนะครับเลยจากแทงน้ำมาบ้างนะครับ จากแทงน้ำท่อล่างเนี่ยเป็นท่อส่งออกเป็นท่อออกของน้ำน้ำจะไหลผ่านตรงนี้ แล้วก็ต่อจากท่อล่างตรงนี้นะครับ ไปเข้าตัวปั๊มนะครับ ก่อนจะเข้าปั๊มนี่เราใส่บอลวาล์วไว้หนึ่งตัวนะครับ เวลาปั๊มน้ำมีปัญหาหรือซ่อมแซมเนี่ยเราก็สามารถปิดบอลวาล์วตัวนี้ได้เลยนี่นะครับ อันนี้เป็นท่อทางดูดนะครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็นท่อส่งน้ำแล้วนะครับ ออกจากปั๊มมาเนี่ยนะครับ มาตรงนี้นะครับ ผ่านบอลวาล์วหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ test ระบบเอาไว้เช็คการทำงานของปั๊มว่าเวลาปั๊มน้ำไม่ตัดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถ control ที่วาล์วตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ นะครับ ก็ตรงนี้จะมาจ้ำผ่านมาร่วมกันตรงที่สามทางตัวนี้นะครับนี่นะ อ่าสังเกตนะครับ การต่อแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือว่า มันจะเป็นระบบ auto โดยการทำงานนี่คือจะให้ปั๊มทำงานเป็นหลักนะครับ นี่นะตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเพื่อให้ปั๊มทำงานนะ standby ไว้รอละ ผมจะลองเปิดน้ำนะครับนี่นะ อ่ะ นี่ สังเกตนะครับ ตอนนี้น้ำไหลออกจากก๊อกสายยางตรงโน้นนะครับ นี่เปิดก๊อกตรงนี้ ตอนนี้คือเป็นระบบ auto นะครับ เวลาปิด เวลาปิดนะครับ อ่ะ หยุดแล้ว นะ นี่ นะครับ ตอนนี้คือให้ปั๊มทำงานเป็นหลักเป็นออโต้นะครับ ปั๊มจะทำงานเป็นหลัก เวลาปิดก๊อกน้ำอ่าหยุดแล้วนะครับ แต่ในกรณีที่ปั๊มน้ำเสียนะครับ ดูนะครับ ปั๊มน้ำเสียผมถอดปลั๊ก สมมติว่านะครับปั๊มน้ำมีปัญหาเนี่ยผมถอดปลั๊กปั๊มน้ำแล้วนะครับ แล้วผมลองเปิดก๊อกน้ำอยู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำยังไหลอยู่นะครับ ตรงนี้คือน้ำไหลแล้ว เพราะว่าเป็นระบบออโต้นั่นเองทำได้สองระบบนะครับ น้ำที่ไหลออกตรงนี้คือระบบน้ำประปานะครับ นี่นะครับ ระบบน้ำประปาอ่าถ้าผมเสียบปลั๊กเนี่ยนะครับ ระบบปั๊มน้ำจะเข้ามาทำงานแทนที่นะครับ ตอนนี้คือระบบน้ำประปาไหล ไหลผ่านตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเสียบปั๊มน้ำนะครับ นี่นะครับ คือบางทีเราแทบไม่รู้สึกเลยนะครับว่าปั๊มน้ำมีปัญหาหรือน้ำประปามีปัญหานะครับ นี่ ซึ่งการติดตั้งระบบการวางท่อแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับบ้านที่น้ำประปาไหลไม่ค่อยแรงนะครับ มีการซื้อปั๊มน้ำมาติดเพิ่มเนี่ยควรจะต่อแบบนี้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับครับผมก็ตรงนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ ระบบปั๊มน้ำเนี่ยหากใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหน สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคำถาม ก็วันนี้ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ